อ้าวเจริญธรรมทุกๆคน อ้าวก็เกริ่นมาถึงอาตมา อาตมาก็ ทำงานมาจะ ถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะเต็ม ห้าสิบปี เพราะอาตมาบวช เจ็ดพฤศจิกาสองพันห้าร้อยสิบสาม นี่มันก็ เดือนนี้เดือน ตุลา เดือนตุลา เดือนหน้าก็เดือนพฤศจิกาแล้ว นะวันที่เจ็ดพฤศจิกาก็จะถึงวันนี้วันที่อะไรแล้ว วันที่สองอ๋อ จะอีกเดือนเดือนนึงก็ห้าวัน อาตมาเกิดมาชาตินี้นี่ นะก็ ชัดเจน ตนเองนะชัดเจนในตนเองที่สุด ตั้งแต่วินาทีแรกที่ รู้ตัวเองที่รู้ตัวเองว่า เราจะต้องทำงาน นะจะต้องมาทำงานให้แก่ศาสนาพุทธเต็มที่ เต็มชาติ นะเต็มความสามารถเท่าที่มี ในจิตของอาตมาก็ตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่า มันไม่มีงานอื่นใดเลยที่สำคัญเท่ากับทำให้คนรู้จัก รู้แจ้งรู้จริง คนรู้จักรู้แจ้งรู้จริงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ถูกต้องตรงตามความจริง ซึ่งอาตมามีภูมิเท่าไหร่อาตมาก็ ก็ครบมีภูมิเท่าที่อาตมามีนะ ก็ใช้ความสามารถเท่าที่ตนเองมี ก็ทำ เต็มที่ตามอุตสาหะ ออกมาบวชตั้งแต่อายุสามสิบหก ทำงานมาจนกระทั่งบัดนี้ก็ ย่างเข้าปีที่แปดสิบเจ็ด ย่างเข้ามาหลายเดือนแล้วอาตมา เกิดมิถุนา ห้ามิถุนา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาโอ้สี่ห้าเดือนแล้ว ย่างแปดสิบอายุแปดสิบเจ็ดก็มาสี่ห้าเดือนแล้ว นั่น มันก็ นะ ห้าสิบปีใช่ แต่อายุอาตมามันเกินครึ่งศตวรรษมาแล้วหลายปีแล้ว ก็ไม่เคยมีความท้อถอยไม่เคยมีความลดหย่อนในความมุ่งมั่นเต็มปณิธานเดิม ที่เคยมี มาตั้งแต่เริ่มต้นออกมาทำงานนี้ไปจนกระทั่ง ทุกวันนี้ไม่ได้มีอะไรลดถดถอยเลย มีแต่ว่าอายุมันยาวขึ้น กำลังวังชามันไม่เหมือนอายุยี่สิบ นะจะเต้นจะดีดให้มันแข็งแรงเหมือนอายุยี่สิบไม่ได้แล้วตอนนี้ มันไม่เหมือนน่ะ นะกำลังวังชาไม่เหมือน นะ ก็นับตั้งแต่วินาทีแรกเลยที่อาตมาพาตนเองมา จากความเป็นคนโลกโลก นะแล้วก็มาเป็นคนธรรมะ นะ เป็นคนธรรมะ และอาตมามั่นใจว่าอาตมาเป็นคนธรรมะจริงจัง นะไม่ใช่เป็นคนธรรมะหลาะแหละเป็นคนธรรมะเล่นๆเข้าเข้าออกออกอะไรไม่ใช่ อาตมาว่าอาตมาเป็นคนเป็นธรรมะจริงจัง เต็มความจริงเลย นะ ตั้งแต่บัดโน้นจนกระทั่งถึงบัดนี้ ยิ่งอาตมาก็ยิ่ง นะยิ่งมั่นใจ นะยิ่งมั่นใจเพราะว่าเราทำงานนี้มาถึงวันนี้เนี่ย ก็ยิ่งมีคนผู้ปฏิบัติ เนี่ยมาปฏิบัติกันวันนี้ก็นั่งอยู่ไม่ใช่น้อยนะเป็นร้อยหลายร้อยคน นะ ก็ได้มรรคได้ผล ที่อาตมายืนยันกันว่าคำว่าได้มรรคได้ผลเนี่ย ขอยืนยันไม่ใช่พูดเล่น นะ ต้องขออภัยอีกทีหนึ่ง ที่จะต้องกล่าวต่อไปนี้ว่า ข้างนอกเขาไม่มีการได้มรรคได้ผลกัน เพราะว่าหลงทิศหลงทางกันเป็นนั่งหลับตาปฏิบัติธรรมกัน การหลับตาปฏิบัติธรรมนั้นมันเป็นเรื่องของเดรัจฉีนอกรีตที่พระพุทธเจ้าท่านออกบวชก็ไปหลงทางอยู่หกปี นะ ไม่ใช่หลงทางหรอกลิงลมอมก็พอง ก็เลยไปตามตามเขาเมื่ออาตมาแรกๆก็ตามตามโลกเข้าไปบ้าง ที่อาตมาใช้คำว่าลิงลมอมก็พองคือตามโลกที่มันครอบงำอยู่ชั่วระยะแรก จนเราตั้งตัวได้ตั้งสติเต็มอะไรความเป็นจริงของเราขึ้นมาเต็มที่เราก็เป็นตัวของเราเอง นะ อาตมาเป็นเช่นนั้น นะ มีความจริงที่อาตมารู้เป็นมรรคเป็นผลว่าอย่างนี้เป็นมรรคอย่างนี้เป็นผลอย่างพวกเรามาปฏิบัตินี่แหละ และก็ ยืนยันอาตมาขอยืนยันพวกเราบรรลุมรรคบรรลุผล นะเป็นฆราวาสพวกคุณเป็นฆราวาสแต่พวกคุณเนี่ย พูดได้เลยอาตมากล้าพูดได้เลยว่า ฆราวาสพวกเราเนี่ย มีคุณสมบัติยิ่งกว่าพระภิกษุ ที่เถรสมาคมมีเยอะแยะ ฆราวาสพวกเราเนี่ย มีมรรคมีผลไง ศีลมีจริง สมาธิมีจริง แม้แต่คำว่าสมาธิหรือคำว่าฌานเนี่ยมันก็เพี้ยนไปไกลเลย คำว่าสมาธิมันไม่ได้อยู่ใน กระบวนการของ จรณะสิบห้าวิชาแปดเลย มันเป็นสมาธิหลับตาเริ่มต้นหลับตามันก็ไปแล้ว เป็นเดรัจฉีแล้วเพราะมันไม่ไม่มีอปนกธรรมสาม นะมันไม่ตื่นมันเป็นหลับ แล้วมันก็ไม่มีการสำรวจมีสี่หกแล้วมันก็ไม่มีการมีปฏิบัติธรรมในขณะมี เครื่องกินเครื่องใช้ขณะกินขณะทำอะไรเป็น ในทำงานอาชีพ อาชีพมีทั้งในขณะทำอาชีพมีกรรมมันตะ มีวาจามีสังกัปปะอะไร มันไม่ได้มีเลยมันไม่ได้ตื่นปฏิบัติธรรม หลับตาแล้วมันก็ผิดแล้ว เพราะมันไม่มีอปนกธรรมสามเนี่ย ในจรัญสิบห้าเห็นไหม อ่า มันเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาก็ผิดงมงายกันอยู่งั้นอาตมาก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะ เพราะอาตมาได้ทำงานมาจนถึงขั้นมีชุมชนมีบ้านมีวัดมีโรงเรียน เป็นชุมชนชาวพุทธจนกระทั่งขึ้น ตัวหนังสือราเลยว่าที่นี่เป็นแผ่นดินพุทธ